วันนี้แต่งลุคอะไรมาคะ
เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
นี่ เจ้าสาววันนี้ไม่ใช่ daddy ค่ะหรือว่าเป็น daddy daddy บอยที่อยู่ในลุคเจ้าสาวใช่ปะ
นะ
สวยไหมดูดิ ทุกคนว่าจ๋ากับลุงบอยใครสวยกว่ากันคะ แล้ววันนี้น้องแพรใส่เป็นลุคอะไร
เป็นเจ้าบ่าว
อุ้ยแพรเป็นลุคเจ้าบ่าวเหรอ
เจ้าบ่าวไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว
ทำไมทำไมคุณถึงเลือกใส่ชุดเจ้าสาวมาคะคุณลุงบอย
อ๋อก็เหมือนเป็นการบอกว่าคนเราไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอะครับก็มีสิทธิที่เท่าเทียมกันนะครับ
เออ
อยากให้ออกมายอมรับได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมก็เป็นที่ยอมรับทั้งหมดแล้วครับไม่ต้องปิดบังใครครับ
เออ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินแล้วก็อยากขอให้สังคมอ่ะแบบเปิดใจเนาะเออเปิดรับแบบว่า
ใช่
แอล จี บี ที คิว ทุกท่านหน่อยแต่คนดีคนชั่วมันไม่ได้อยู่ที่มันไม่ได้อยู่ที่เพศมันอยู่ที่บุคคลใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนที่เพศใช่ไหม
ครับ
เขาน่ารักนะดูดิเขาใส่ชุดเจ้าสาวมาทุกคนว่าลุงบอยน่ารักนะ เออเราบอกดีว่าสุวันนี้วันนี้ daddy น่ารักไหม baby
วันนี้ daddy น่ารักไหมครับอยู่ตรงนี้
<laughs>